ก็จะเป็น เรื่องไตรภูมินะฮะเอาสั้นๆง่ายๆนะครับฝั่งตรงข้ามพระประธานก็จะเป็น มาพิชัย นะครับป่า ปราบมารนะครับในคืนวันเพ็ญเดือนหกวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ผนังเหนือช่องหน้าต่างครับเป็นเทพชุมนุม นะฮะนี่คือเทพชุมนุม นะครับเหนือเทพชุมนุมขึ้นไปก็จะเป็นพวกคนธรรพ์ เห็นไหมจะมีพวกฤาษี นะครับถือดอกไม้มานะครับถามนะฮะ ผนังระหว่างช่องหน้าต่างคือช่วงนี้ครับนะ จะมีสองประเภทคือพุทธประวัติกับทศชาติชาดก นะครับแต่ที่นี่เป็น ทศชาติชาดก นะครับมันลบเลือนไปบางส่วนแล้วนะฮะ ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับนะเดี๋ยวไล่เลยนะครับตั้งแต่ด้านหลังพระประธานก็เป็นเรื่องไตรภูมินะครับก็ตั้งๆด้านหลังก็จะเป็นเขาสัตตบริภัณฑ์ทั้งเจ็ดนะที่ล้อมรอบ เขาพระสุเมรุอยู่นะฮะก็มีปราสาทพวก เป็นภูมิต่างๆนะครับไตรภูมิก็คืออย่างนี้ครับรูปภูมิอ่ารูปภูมิ แล้วก็บาดาล นะครับบาดาลก็คือโลกมนุษย์นะฮะในความหมายนะไม่ใช่ไม่ใช่ในน้ำนะครับนะฮะ นะครับส่วน ผนังด้านนี้นะครับเราก็เห็นอยู่ประจำนะครับนี่แหละครับเป็น อิทธิพลในยุคเราสามที่นิยมวาดมากนะครับสังเกตหน้าพระพุทธรูปครับจะออกหน้าหมวยๆนิดนึง สังเกตดีๆนะ เวลาเราไปเจอภาพเขียนในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยสังเกตหน้าพระพุทธรูปเนี่ยจะออกออกไปทางจีนๆนิดนึงนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ แม่พระธรณีครับสังเกตไหมครับว่าทำไมบางวัดนั่งทำไมบางวัดยืน นะเคยเคยเคยสังเกตไหมครับไม่สังเกตใช่ไหมเอาง่ายๆว่าถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับที่เป็นลักษณะนั่งเนี่ย ช่างก็จะดูองค์ประกอบว่าถ้าวาดแล้วเนี่ยยืนเนี่ย อะไรจะเด่นเพราะว่าในรูปนี้ใครต้องเด่นครับพระพุทธเจ้าต้องเด่นถูกไหมครับแต่ทีนี้ผนังเนี่ยมันมีประโยชน์ที่ว่าพอผนังมันใหญ่เนี่ย ก็สามารถวาดพระแม่พระธรณีเนี่ยให้ยืนได้ นะครับแต่ที่ถูกต้องตามตำราแม่พระธรณีต้องยืน เคยอ่านทุตประวัติไหมครับ ตอนที่มารมาทวงบัลลังก์บอกบัลลังก์เป็นของข้าท่านมีพยานประจักษ์พยานใดๆบอกท่านมีมีสิท่านก็ชี้ไปที่ดินแม่พระธรณีก็ยืนมา ขึ้นมาเป็นประจักษ์พยานนะครับแต่ในสมัยก่อนเนี่ยการบีบมวยผมไม่มีนะเป็นการแต่งขึ้นที่หลัง แม่พระธรณียืนมาเป็นพยานเฉยๆว่าเนี่ยบัลลังก์เนี่ย เป็นของพระพุทธองค์ครับทำไมครับผมถามนี่ทำไมพญามารถึงได้ถึงได้ได้แค้นว่าเนี่ย บัลลังก์นี้เป็นของข้าน่ะพระพุทธเจ้าถามมีใบจองป่ะ ท่านถามมีใบจองว่าจองไว้ป่ะ บอกไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยพญามารเนี่ยบำเพ็ญบารมีเหมือนกันแล้วตัวเองเกือบจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว แต่เผอิญว่าท่านน่ะบำเพ็ญได้เขาเรียกว่าแรงญาณได้แข็งแกร่งกว่า ก็เลยชิงเป็นพระพุทธเจ้าได้ก่อน นะครับจริงๆพญามารก็คือจะเป็นพระพุทธเจ้านะครับองค์ถัดมานะฮะ เรื่องนี้ถ้าใครอ่านลึกๆเนี่ยอ๋อถึงได้มีการเกิดการแย่งชิงบัลลังก์เกิดขึ้น นะครับ โอเคนะครับผนังฝั่งนี้จบนะครับ
ท่าน
ครับพี่ครับเชิญครับ
ขอถามนิดนึงก็คือภาพจิตรกรรมเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีความเชื่อหรือว่าต่างกันไหมก็คือบางที่ผมจะเห็นเหนือพระแม่ธรณีเนี่ยจะเป็นภาพจิตรกรรมเป็นรูปพระพุทธรูปปางสมาธิแล้วก็แล้วก็บางที่ก็เป็นปางมารวิชัย
ฮะ ครับ อ๋อ
มันจะไอเดียมันจะต่างกันไหมหรือว่า เหมือนกันครับ
คำถามที่ดีครับผมครับคือจริงๆอะไอเดียตรงเนี้ยคือเหมือนกันนะฮะแต่จังหวะที่ปางสมาธิเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ตอนที่ว่าพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้ว แต่ถ้าเป็นมารวิชัยเท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ตามเป็นก่อนที่จะตรัสรู้นึกไหมครับที่ที่พญามารมาทวงบอกว่าท่านมีประจักษ์พยานเลยอะไรที่ท่านเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็เลยชี้ไปที่ดิน ถูกไหมฮะแต่นี่โอ้ยตรัสรู้เรียบร้อยแล้วเพราะอะไรครับเพราะพญามารถูกน้ำท่วมแล้วไง เป็นภาพต่อเนื่องอันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นพญามารเนี่ยจะไม่ยอมนะโอ้จะมาเข็นฆ่าอย่างเดียวเนี่ยตายแน่ครับครับผมถามไม่จริงครับพญามารนี่มีจริงไหม พญามารในโลกนี้มีจริงไหม
กิเลสในใจ
ถูกต้องครับพี่เป็นกิเลสครับเป็นกิเลสในใจที่ จะทำให้พระองค์ไม่สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับแต่ ช่างหรือว่าคนที่อยากจะถ่ายทอดเนี่ยจะทำยังไงล่ะ อืมคิดอะไรไม่ออกก็เลยวาดพญามารขึ้นมาแล้วก็เกิดการสร้างพระพุทธรูปเป็นปางมารวิชัยอย่าลืมนะครับพระพุทธรูปปางต่างๆเกิดสมัยรัชกาลที่สาม นะครับ อ่าเปิดทั้งทั้งสี่สิบปางครับ ครับเป็นบุคลาธิฐานครับแต่ว่าคติเกี่ยวกับเรื่องปางมารวิชัยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยลังกาแล้ว ถูกไหมตั้งแต่สมัยลังกาแล้ว ลังกาผู้กามรับลังกาอีกทีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ทางล้านนา เราก็รับมาจากผู้กามจะต่อมาเป็นขั้นตอนแล้วก็รับมาสุโขทัยก็รับมาอยุธยามาถูกไหมคือรับมาเป็นทอดๆลังกาถ่ายทอดให้ผู้กามผู้กามถ่ายทอดให้ล้านนานะฮะ สุโขทัยอยุธยาแล้วก็จนกระทั่งรัตนโกสินทร์ก็สืบต่อกันมานะครับทีนี้อยากให้ดูภาพเขียนตรงนี้นิดนึงครับเห็นไหมครับว่ามันมีชาวต่างชาติอยู่ด้วยไหม อ่าพอรัชกาลที่สามมองไงครับมองว่าไอ้พวกฝรั่งเขาจะมาเป็นใคร เนี่ยไหมเนี่ยเนี่ยเยอะแยะเลย อ่าเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยมีเนี่ย เนี่ยฝรั่งเนี่ยโดนน้ำตรงโอ่งอยู่ไม่ไหวแล้ว เมืองไทยตายอย่างเดียวอ่ารัชกาลที่สามก็เพราะว่ารัชกาลที่สามเนี่ยเคยมีคู่อริอยู่ครั้งหนึ่งชื่อโรเบิร์ตฮันเตอร์ถ้าเคยเคยอ่านในบันทึกร้อยเรื่องที่ลักลอบเอาฝิ่นมาขายบ้านเรา ถูกไหมฮะแล้วเป็นเจ้าของห้างพารากอนใหญ่ที่สุดในช่วงรัชกาลที่สามอยู่ตรงหน้าวัดประยุรวงศาวาสอ่านั่นแหละฮะมันถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยมันกินพื้นที่ตั้งแต่ปากคลองบางหลวงกระทั่งถึงสะพานที่ในปัจจุบัน นะ เจ้าพระยาประยุรวงศาวาสให้เช่าที่สวนกาแฟ นะฮะแล้วพอหนักๆเข้าเนี่ยเอาเอาพรมมาขายในการที่สามเอาเรือกลมาขายบอกเฮ้ยฉันไม่ได้สั่งแต่นั้นแหละมันก็เลยลักลอบขายฝิ่นแล้วปรากฏว่าพอตอนหลังจากได้รัชกาลที่สามก็ในประเทศกลับ อังกฤษไป นะครับท่านก็เลยเอาไอ้พวกนี้นะมาใส่อ๋อนี่มันเป็นมาร สำหรับประเทศไทยแน่นอน นะครับอ่ะกลับมาครับกลับมาที่นี่ไปไกลเลยเนาะ อ่าผนังครับเจ้าชาติชาดกที่เหลืออยู่ครับเป็นพระเวสสันดรชาดกครับที่เราเห็นชัดเจนนะฮะ เริ่มต้นของพระเวสสันดรชาดกอยู่ช่องนี้ครับ เริ่มต้นจำได้ไหมครับพุทธประวัติ เริ่มต้นของพระเวสสันดรชาดกเริ่มต้นฉากไหนครับ ที่การทศพรนะครับ ที่พระนาง ขอได้ถึงเวลาที่จะไปเกิดนะครับ อ่า นะครับทศพรกันนั่นเองนะครับทีนี้ครับหันมาดูตรงนี้ครับข้ามช็อตมานิดนึงครับที่ผมบอกว่าเสมาทรงกุกช้างครับเห็นไหมฮะชัดเจนนะฮะ กุกช้างเสมาทรงซุ้มเสมาทรงกุกช้างเห็นไหมครับเนี่ยนะฮะ นี่ อันนี้เป็นตอนฉากที่เราเรียกว่านครกันคือเสด็จกลับเข้าเมืองแล้วก็จะมีการว่า กูบช้างซึ่งกูบช้างที่เห็นในจิตรกรรมเนี่ยก็คือเป็นกูบช้างที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่สามนั่นเอง ถูกไหมฮะเอาผมถามนิดนึงว่าสมมติว่าถ้าช่างไม่เคยรู้จักกูบช้างช่างว่าถูกไหมล่ะ ช่างก็ว่าไม่ถูกเพราะฉะนั้นจิตรกรรมฝาผนังที่เราเห็นแต่ละวัดแต่ละโบสถ์เนี่ยมันก็เหมือนกับสื่ออย่างดีที่ว่าในสมัยนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันมีอะไรบ้างอ่าแต่นี้เราก็เห็นอ๋อกูบช้างมันเป็นอย่างนี้นะอ๋อช้างสมัยรัชกาลที่สามหน้าตาอย่างนี้นะหรืออะไรเงี้ยหรือรวมกระทั่งไปถึงการแต่งกาย นะครับ นะครับนี่นะครับฝั่ง เรื่องทศชาติชาดกนะครับก็ฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ก็จะเป็นพระเวสสันดรทั้งหมดนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเริ่มแรกที่พระเตมีนะครับแต่ว่ามันลบเรือไปแล้วก็จะไล่ไป เตชะสุเหมะภูจนาวิเว นึกออกได้ไหมฮะครับไม่เป็นไรครับ นะฮะ นะครับนี่คือคร่าวๆนะไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปจำเลยแต่ เวลาที่ไปดูภาพจิตรกรรมอยากให้ดูว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรแค่นั้นเองอ๋อไอ้นี่พุทธประวัตินะไอ้ตรงนี้อ่าเป็น อ่าทศชาติชาดกนะหรืออะไรเงี้ยครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมีทีเด็ดของภาพเขียนที่นี่นะครับซึ่ง ใครมาหลายครั้งนี้ไม่เคยเห็นนะฮะ แบ่งค่อยๆทยอยกันเข้าไปดูนะครับขอขอสักคนสองคนมาตรงนี้ก่อนครับผมจะให้ดู เราที่ อันนี้เป็นตอนที่พราหมณ์เจตบุตรที่เฝ้าทาง เข้าเขาวงกตที่จะไปหาพระเวสสันดรแล้วครับ แล้วถูกหมาของพราหมณ์เจตบุตรเนี่ย ดึงผ้าชูชกแล้วครับ ของดีชูชกโผล่ครับ
โอ้ดูตั้งนาน
นี่นี่คือภาพเก่านะครับ โอเคครับอ้าวผัดกันมาดูครับ ผัดกันมาเข้ามาดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ครับ
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะคะ
ภาพกากครับภาพกากกากที่แบบว่าเป็นภาพนอกขนบ แต่ว่ามันจะแฝงแฝงอารมณ์ขบขันทะลึ่งพิเรนนะประมาณนั้นนะครับ ทุกอย่างได้หมดครับ บางทีมันก็มีเรื่องอ่ากำลังฉากกำลังร่วมเพศกันอยู่นี่ก็มีฮะ เราเรียกว่าภาพกากหมด คือภาพนอกขนบครับพี่ อ่า ครับอาจจะค่อยๆเข้ามานะครับ ที่มันแคบนิดหนึ่งครับ ครับผมอ่ะดูดวงครบยังครับ
มีแค่อันนี้อันเดียวเองใช่ไหม
ใช่ใช่ครับครับ ที่ซ่อนอยู่ เพราะส่วนมากภาพกากก็จะไม่วาดในในที่เห็นโจ่งแจ้งเขาจะแบบแอบแอบไว้ตรงมุมอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงจุดเนี้ยก็ไม่มีใครเดินเข้ามาเท่าไหร่ ใช่ไหมพี่ รัชกาลที่สามไงครับรัชกาลที่สามชอบไปเที่ยวกลางแบบจีนนะฮะ
ใครนะเมื่อกี้ตั้งคำถามถาม
อ่าปางจับตาลปัตรนะครับ ถ้าถ้าเราไปวัดใดวัดหนึ่งนะเราเห็นพระจับตาลปัตรเนี่ยคือพระมาลัย พระมาลัยเนี่ยเป็นสาวกนะเป็นคือว่าเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่สามารถขึ้นสวรรค์ลงนรกได้ ใช่ไหมเวลาเราไปเจอในภาพเขียนเนี่ยเราก็จะเจอพระมาลัยเนี่ย ไปไปโปรดนรกอยู่นะแล้วก็จะถือตาลปัตรอยู่นะครับ
พระบาลัยคือพระสงฆ์
ก็เป็นพระสงฆ์เป็นอัครสาวกไงพี่เป็นพระอรหันต์นะง่ายเป็นอรหันต์
แล้วพระอุปคุตล่ะคะ
อะไรครับ
พระอุปคุต
พระอุปคุตเป็น อ่าเป็นพระอีกด้านหนึ่งที่มีความสามารถทางด้านปราบมาร
สมัยพระพุทธเจ้าไหม
ทันครับในสมัยพุทธองค์ทันครับ นะครับอันนี้ก็มันก็เป็นตำนานนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากพุทธลักษณะแล้วเนี่ยเป็น พระ ปางห้ามสมุทรเนี่ยที่ ทำสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม นะครับ เวลาดูนะครับว่าพระพุทธรูปเนี่ยอยู่ในสมัยรัชกาลที่สามหรือไม่นะครับ มันมีจุดตายอยู่จุดเดียวที่สมัยอื่นไม่มี สังเกตตรงพระหูนะครับพระกัน จะเป็นสามออกสามสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะ จะไม่แหลมมาก เราเรียกว่าหูบายศรี นะครับ หูบายศรี จะเป็นลักษณะเดียวที่อยุธยาไม่มีสุโขทัยก็ไม่มีนะฮะและการที่สามเนี่ยจะทำหูหูแบบนี้ทรงเดียวนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปนะครับ แกนในนี่เป็นไม้นะฮะ แต่ถูกปูนพอกทับ นะครับ ถ้าเราอ่านตามตำนานก็จะบอกว่าเนี่ยพระเป็นพระลอยน้ำมานะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมจากที่ศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าถูก ถูกย้ายมาจากวัดร้างในแถบเนี้ยวัดใดวัดหนึ่ง แล้วก็อยู่ในเขตของพื้นที่สอนอนี้นะฮะก็เลยเอามาตั้งไว้เป็นที่สักการะบูชากัน นะครับ แล้วก็เลยเกิดการตั้งชื่อให้พ้องกับพื้นที่แห่งนี้คือหลวงพ่อสามเสน นะครับ นะครับเรื่องตำนานสามเสนเนี่ยอยู่ในนิราศอะไรนะทราบไหมครับถ้าใครอ่านสุนทรภู่ประจำ นิราศพระบาท นะมีอยู่ช่วงหนึ่งท่านบอกว่า ถึงสามเสนแจ้งความตามสำเนียก แต่ก่อนเรียกสามแสนทั้งกรุงศรีประชุมฉุดพุทธรูปในวารีไม่เคลื่อนที่ชนทานบาดาลดินเห็นไหมตำนานเรื่องจุดพระพุทธรูปสุนทรภู่ยังรู้แล้วแสดงว่าตำนานนี้มันก็ต้องเกิดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว นะครับผมครับก็ขอพรขอโชคขอลาภท่านได้นะครับ